ถ้าไม่อยากเสี่ยงสูงลงทุนอะไรดีไปหาคำตอบในคลิปนี้พร้อมๆกันครับ สวัสดีครับเพสนะครับธนสิทธิ์บางสมบูรณ์สุขคลิปนี้นะครับอยากพาทุกคนครับมาชวนคุยเนาะเนื่องจากตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ชวนเราทุกๆคนเนี่ยนะครับพูดคุยกันในเรื่องของการต้นปีแล้วนะเรามาตั้งเป้าหมายการเงินกันนะครับว่าคุณมีเป้าหมายระยะสั้นยังไงนะครับ 1-3 ปีเนาะเป้าหมายระยะกลางเป้าหมายระยะยาวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ในขั้นตอนของการตั้งเป้าหมายนะครับมันก็จะมีในเรื่องของเงินต้นเนาะก็คือเงินที่เราสะสมเข้าไปในทุกๆเดือนเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายหรือว่าซื้อของในสิ่งที่เราอยากได้ถูกไหมนะครับถัดมาก็คือในเรื่องของระยะเวลานะครับว่าคุณมีระยะเวลาในการเก็บเงินเท่าไหร่นะครับทีนี้คลิปนี้ก็เลยอยากพาทุกคนมาชวนคุยประเด็นที่3ครับก็คือในเรื่องของผลตอบแทนนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าผลตอบแทนทบต้นเนี่ยมันจะทำให้คุณเหนื่อยน้อยลงนะครับแล้วก็ทำให้รูปแบบของการเก็บเงินของคุณเนี่ยนะครับคุณอาจจะเก็บน้อยลงในแต่ละเดือนด้วยนะครับทีนี้ก็เลยอยากพาทุกคนมาชวนคุยกันครับว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราเนี่ยอยากเก็บเงินทำตามเป้าหมายเหล่านั้นเราจะเก็บเงินไว้ที่ตรงไหนดีนะครับเพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเข้าใจคล้ายๆกันนะครับก็คือถ้าเราเก็บเงินเอาไว้ฝากแบงก์อย่างเดียวเนาะนะครับปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีในส่วนอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ 1.5% 1% 2% นะครับหรือบางแบงก์อาจจะมี 3% แต่มันก็มีเงื่อนไขอยู่ครับว่าถ้า 3% ตรงเนี้ยคุณสามารถเก็บได้ไม่เกินเท่านี้ถ้า 1.5% คุณจะเก็บได้ไม่เกินเท่านั้นเท่านี้เนาะสินทรัพย์ถัดมานะครับก็อาจจะเป็นในเรื่องของกองทุนไปเลยเป็นในเรื่องของหุ้นไปเลยนะครับซึ่งถามว่าผลตอบแทนสูงไหมแน่นอนผลตอบแทนสูงนะครับแต่สิ่งที่ตามมามันก็อาจจะแลกมาด้วยในเรื่องของความเสี่ยงนะครับคือราคาอาจจะมีโอกาสผันผวนดังนั้นถ้าใครนะครับตั้งเป้าหมายการเงินแล้วเลือกลงทุนในสินทรัพย์เหล่านี้นะครับคุณอาจจะต้องเผื่อระยะเวลาไว้นิดนึงว่าเฮ้ยถ้าสมมติ เกิดในช่วงนั้นที่คุณอยากจะใช้เงินพอดีมันผันผวนคุณมีแผนสำรองยังไงบ้างตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรทำนะครับทีนี้ผมก็เลยนึกถึงอีกหนึ่งสินทรัพย์ขึ้นมาครับซึ่งไปไล่ดูมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะครับที่อยากพาทุกคนมาชวนคุยในคลิปนี้แหละนะครับสินทรัพย์นั้นก็คือหุ้นกู้นะครับหรือว่าตราสารหนี้ภาคเอกชนตัวนี้ผมเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนนะครับว่าโดยปกติแล้วเนาะเวลาที่เราลงทุนเนี่ยหลักๆแล้วนะครับมันจะมี2สินทรัพย์ถูกไหมก็คือตราสารทุนนะฮะหรือว่าหุ้นสามัญเลยนะครับซึ่งฝั่งของหุ้นสามัญตรงนี้โดยปกติแล้วนะครับเราไปซื้อหุ้นเรามีสิทธิ์เป็นเจ้าของซึ่งสิ่งที่ตามมาที่คุณจะได้รับคืออะไรปันผลถ้าเขามีกำไรเนาะนะครับหรือว่าส่วนแบ่งกำไรนะฮะหรือว่า capital gain ก็คือถ้าคนอื่นๆเริ่มเข้ามาลงทุนในหุ้นตัวนั้นแล้วมองว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้น่าจะดีนะครับอนาคตน่าจะมีอนาคตอาจจะเกิดการซื้อขายแล้วทำให้ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นซึ่งตรงนี้นะครับถ้าคุณซื้อก่อนซื้อเร็วคุณอาจจะได้ capital gain นะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งที่ผมอยากพาทุกคนมาชวนคุยวันนี้ จะเป็นในส่วนของตัวฝั่งที่เป็นตราสารหนี้นะครับหรือว่าเรามีสิทธิฐานะความเป็นเจ้าหนี้นะครับซึ่งโดยปกติแล้วตราสารหนี้เนี่ยนะครับมันจะมี2ส่วนด้วยกันเนาะก็คือตราสารหนี้แบบภาครัฐนะครับก็คือเราไปซื้อบอนด์นะฮะของภาครัฐนะครับไปซื้อตั๋วเงินคลังนะครับซึ่งตรงเนี้ยสิ่งที่มันอาจจะแลกมานะครับก็คือเรามีความเชื่อว่าตามทฤษฎีรัฐบาลนะฮะน่าจะไม่โกงเรานะครับดังนั้นแล้วเนี่ย เวลาที่เราไปลงทุนแบบนั้นนะครับอัตราผลตอบแทนก็อาจจะไม่ได้สูงมากเนาะนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่ามันมั่นคงนะครับแล้วเราน่าจะได้เงินตรงเนี้ยคืนจริงๆคืนเต็มจำนวนนะครับในเรื่องของผลตอบแทนก็เลยอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับแต่ที่ผมอยากพาทุกคนมาชวนคุยวันนี้จะเป็นอีกขาหนึ่งครับก็คือในส่วนของตัวตราสารหนี้เหมือนกันแต่เป็นในส่วนของตัวตราสารหนี้ภาคเอกชนนะครับซึ่งตรงนี้เราจะดูอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลตรงนี้กันนะครับ เริ่มต้นตรงนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนข้อมูลที่อยากพาทุกคนมาดูนะครับก็คือผมจะมาดูในส่วนของตัวหุ้นกู้หรือบอนด์ตรงนี้ผ่านตัวเว็บไซต์ของไทย BMA นะครับก็คือจะเป็นการรวมข้อมูลเหล่านี้แหละครับว่าเฮ้ยมันมีหุ้นกู้อะไรน่าสนใจบ้างนะครับแล้วก็ราคาของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะก็จะเป็นในส่วนตัวหน้าภาพรวมแต่ทีนี้มันจะมี issue ตรงด้านล่างตรงนี้ครับว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะมีหุ้นกู้อะไรที่ออกมาบ้างนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันเกิดการออกมาเนี่ยค่อนข้างหลากหลายนะครับด้วยเงื่อนไขของเขาก็คือเขามาขอยืมเงินจากนักลงทุนเพื่อเอาไปลงทุนเพื่อเอาไปเคลียร์หนี้นะครับเพื่อเอาไปทำสิ่งต่างๆในการบริหารจัดการบริษัทของเขาเนาะนะครับซึ่งถามว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะกู้เราทำไมไม่กู้แบงค์นะครับเพราะว่าด้วย condition เนี่ยคือ ต้นทุนทางการเงินของเขานะครับจะต่ำกว่าการไปกู้ธนาคารดังนั้นแล้วหลายๆบริษัทก็เลยเลือกใช้วิธีการขายหุ้นกู้ก็คือฉันขอยืมเงินคุณหน่อยเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวฉันจะจ่ายเป็นดอกเบี้ยให้นะครับซึ่งตรงนี้อยากพาทุกคนมาดูครับ ว่ามีอะไรบ้างณตอนนี้นะครับถ้าเปิดมาอันดับหนึ่งเลยนะครับก่อนจะพาไปดูบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าตรงนี้เนี่ยนะครับคือผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสให้คุณสามารถเอาไปลงทุนได้เนาะดังนั้นแล้วผมพูดหุ้นตัวไหนนะครับพูดบริษัทไหนไปตรงนี้นะครับคือผมแค่เล่าเป็นตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะครับโอเคอย่างลำดับที่1ตรงนี้นะครับเป็น CPO เนาะนะครับก็คือ CPO ตรงนี้นะครับเขามีอายุเขาแบ่งเป็นทั้งหมด3ชุดนะครับก็คือชุดที่1 4 ปีชุดที่2 7 ปีชุดที่3 12 ปีทีนี้สมมุติถ้าคุณอยากจะลงทุนเนี่ยคุณจะต้องดูอะไรบ้างคือ1นะครับคุณจำเป็นที่จะต้องดูระยะเวลาเนาะว่าเฮ้ยเงินที่คุณอยากจะเก็บเอาไว้เนี่ยเงินก้อนนี้เป็นโบนัสเงินก้อนนี้คุณเก็บเอาไว้นะครับรวมก้อนใหญ่ๆเพื่อจะไปทำตามเป้าหมายเนาะคุณเลยจำเป็นที่จะต้องดูเวลาก่อนว่าเฮ้ยคุณมีระยะเวลาในการเก็บเงินก้อนนี้มากแค่ไหนสมมุติคุณบอกว่าในอีก5ปีคุณจะซื้อบ้านหลังใหม่แต่คุณไปเลือกหุ้นกู้ชุดแบบ12ปีแบบเนี้ยมันก็ไม่ตอบโจทย์ถูกไหมดังนั้นแล้วลำดับแรกเลยสิ่งที่คุณควรจะต้องดูนะครับในทุกๆหุ้นทุกตัวเลยนะครับเนี่ย ก็คือดูระยะเวลาว่าผลตอบแทนที่เขาจะให้คุณตรงเนี้ยนะครับมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ คุณเนี่ยนะครับสามารถถือได้ไหมมันตรงตามกรอบระยะเวลาของคุณไหมนะครับอันนี้คือลำดับแรกที่อยากให้ดูเนาะก็คืออายุนะครับว่าในส่วนของตัวหุ้นกู้ชุดนั้นๆเนี่ยเขามีอายุเท่าไหร่นะครับถัดมานะครับตรงนี้ก็คงหนีไม่พ้นเนาะก็คือในเรื่องของผลตอบแทนนะครับแน่นอนเราอยากเอาเงินไปฝากไว้ตรงนี้นะครับเราอยากเอาเงินไปเก็บไว้ตรงนี้ก็คือเราคาดหวังอัตราผลตอบแทนนะครับซึ่งผลตอบแทนตรงนี้ก็ต้องบอกว่าในแต่ละ บริษัทเนี่ยแตกต่างกันออกไปเนาะอย่างตัว CPALL เนี่ยชุด4ปีก็คือผลตอบแทนอยู่ที่ 2.95 จนถึง 3.10 นะครับอ่ะแล้วเรามาดู ตัวอื่นกันบ้างนะครับอย่าง True อย่าง True ตัวนี้นะครับก็เป็นเครือเดียวกันเนาะนะครับอย่างตัวอายุถ้าใกล้เคียงกันเนี่ย3ปีนะครับอัตราผลตอบแทนอยู่ที่ 4.10 นะครับถ้าชุด5ปีอยู่ที่ 4.9 เนี่ยครับก็สามารถไล่ไปดูได้เลยเนาะว่าอันไหนให้อัตราผลตอบแทนมากกว่ากันนะครับทีนี้ในเรื่องของผลตอบแทนเนี่ยนะครับมันจะ relate กับความน่าเชื่อถือของบริษัทนั้นๆนะครับคือโดยปกติแล้วนะครับคือแต่ละบริษัทเนาะคือคุณทำมาหากินคุณทำงานมาเนี่ยเขาจะมีการประเมินเครดิตครับว่าตัวคุณเองเนี่ยนะครับมีเครดิตความสามารถทางการเงินเนี่ยมากน้อยแค่ไหนซึ่งมันก็มีผลครับต่อในเรื่องของผลตอบแทนของคุณนะฮะและมีผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนด้วยนะครับทีนี้ผมก็เลยอยากเปิดหน้านี้ขึ้นมาให้ทุกๆคนดูครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับมันถูกแบ่งเรตติ้งของบอนด์เป็นแบบนี้นะครับก็คือถ้าแบบบริษัทดีๆเลยดีมากๆเลยนะครับเราจะดูในเกรดที่เป็น Triple A ตรงนี้นะครับซึ่งโดยปกติแล้วการประเมินเนี่ยนะครับจะมีอยู่3ส่วนด้วยกันเนาะนะครับแต่ว่าโดยปกติที่บ้านเราใช้กันนะครับแล้วก็เขาเข้าไปประเมินกันเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวบรรทัดสุดท้ายก็คือ Fitch Rating ซึ่งถ้าดีสุดเลยก็คือ Triple A เนาะก็คือเจ๋งมากได้ A 3 ตัวถูกไหมแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆเป็น A เป็น Double A นะฮะบวกนะครับเป็น Double A แล้วก็ไล่ลงมานะครับจน ต่ำสุดนะครับที่เรามองว่ามันเป็น investment grade เนี่ยนะครับหรือว่ายังพอที่จะลงทุนได้อยู่นะครับก็คือเป็น Triple B ลบเป็นแบบนี้นะครับซึ่งถามว่าไอ้เกรดตรงเนี้ยนะครับมันมีผลยังไงอย่างที่ผมเกริ่นไปในก่อนหน้านี้เนาะว่ามันมีผลบอกว่าบริษัทนั้นเป็นยังไงบ้างมีฐานะการเงินดีหรือไม่ดีนะครับมัน ก็เป็นเหมือนการประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นซึ่งตรงนี้นะครับมันก็บ่งบอกครับว่าถ้าสมมตินะบริษัทนั้นฐานะการเงินดีมากๆนะครับมีความน่าเชื่อถือมากๆสิ่งที่ตามมาคือเขาอาจจะให้ในเรื่องของผลตอบแทนของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับอ่ะทีนี้เราดูยังไงนะครับผมอยากพามาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่าอย่างตัวแรกเนี่ย CPALL เนี่ยนะครับคือ Credit Rating จะมี2ส่วนเนาะคือ Credit Rating ขององค์กรกับ Credit Rating ของหุ้นกู้ตรงนั้นนะครับก็คืออย่างตัวเนี้ยได้เกรดก็คือ A บวกได้ A บวกนะครับผลตอบแทนก็ตามนี้นะครับแต่ถามว่า ถ้าบางบริษัทนะครับคือเกรดอาจจะ drop ลงมาหน่อย เดี๋ยวผมขอแบบว่าหา drop ลงมากว่านี้นิดหนึ่งอ่ะอย่างอันนี้ละกันนะครับอ่ะอย่างอันนี้เป็น asset wise เนาะเป็น asset wise นะครับตรงนี้เกรดอยู่ที่เท่าไหร่ เกรดขององค์กรนะอยู่ที่ Triple B ลบนะครับเกรดหุ้นกู้ตัวนี้ไม่มีการจัดลำดับน่าเชื่อถือนะครับคือ ในส่วนของตัวเรตติ้งตรงนี้นะครับเขาสามารถที่จะไม่จัดก็ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันมีค่าใช้จ่ายอยู่นะฮะแต่ว่าถ้าเขาไม่จัดสิ่งที่แลกตามมาก็คืออาจจะต้องแลกกับความเชื่อมั่นของนักลงทุนด้วยนะครับดังนั้นตรงนี้คุณก็อาจจะต้อง weight ดูว่าเฮ้ยคุณอยากได้แบบที่มันเป็นองค์กรชัวร์ๆนะครับคือมีเรตติ้งดีๆเนาะนะครับหรืออาจจะเป็นบางองค์กรที่คุณเนี่ยคุ้นหูอยู่แล้วที่คุณรู้จักอยู่แล้ว แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ไปจัดเรตติ้งตรงนี้ก็ได้ เพราะว่ามัน ตรงนี้เนี่ยมันก็ถือว่ามันเป็นต้นทุนค่าใช้จ่ายของเขาด้วยนะครับถึงแม้ว่าเกรดจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะสมมตินะ Triple B ลบนะครับคือยังอยู่ใน investment grade นะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีเท่าพวกเกรด A แบบเนี้ยเนาะนะครับคือสิ่งที่มันแลกตามมาก็คือผลตอบแทนอาจจะมากกว่านะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูคือสมมุตินะอายุ 2 ปี 2 ปีเองอ่ะถือแป๊บเดียวเองอ่ะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ 5.25 จนถึง 5.35 ตรงนี้แหละมันเป็นเหมือนสิ่งที่มันแลกกันมาเนาะนะครับในเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับกับในเรื่องของผลตอบแทน มีตรงไหนอีกเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับอย่างอันนี้นะครับ TCC นะครับคือไม่มีการจัดลำดับความน่าเชื่อถือเนี่ยทั้งองค์กรและหุ้นกู้เลย ดูผลตอบแทนเขาสิ 6.9%ต่อปีนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็อาจจะต้อง weight กันดูนะว่าเฮ้ยคุณอยากได้แบบไหนนะครับอ่ะทีนี้นอกเหนือจากในเรื่องของตัว เรตติ้งแล้วนะครับนอกเหนือจากในเรื่องของระยะเวลาแล้วนอกเหนือจากในเรื่องของผลตอบแทนแล้วนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องดูก่อนนะครับว่าเรามีสิทธิ์ที่จะซื้อได้ไหมนะครับบางครั้งเราเห็นผลตอบแทนดีๆเห็นอายุน้อยๆแต่คุณอาจจะไม่สามารถซื้อได้ก็ได้นะครับถ้าเป็นในหน้านี้เนี่ยเขาจะบอกครับว่าเขาจะเสนอขายแก่ใครบ้างอย่างอันนี้ก็จะเป็นเสนอขายผ่าน ผู้ลงทุนที่เป็นสถาบันหรือว่านักลงทุนรายใหญ่นะครับที่อาจจะต้องมีพอร์ตใหญ่นิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเราเป็นประชาชนทั่วไปนะครับอย่างผมเนี่ย ผมอยากลงทุนในหุ้นกู้ผมทำยังไงให้เลือกแบบนี้ครับคือดูจากที่มันเสนอขายประชาชนทั่วไป เสนอขายประชาชนทั่วไปนะครับ อย่าง CPO เนี่ยเสนอขายประชาชนทั่วไปเนาะนะครับอย่างตัว CPN เนี่ยนะครับคือเสนอขายแต่สถาบันกับรายใหญ่นะครับ True เสนอขายแก่ประชาชนทั่วไปนี่ มิ้นนะครับหรือว่า Minor นะครับตรงนี้ก็เสนอขายแก่นักลงทุนทั่วไปนะครับตรงนี้จำเป็นที่จะต้องดูด้วยเนาะว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะซื้อได้ไหมนะครับคือเห็นหุ้นกู้น่าสนใจเห็น ผลตอบแทนดีเห็นเรตติ้งดีแต่ว่าถ้าคุณไม่มีสิทธิ์ซื้อนะครับตรงนี้ก็ไม่สามารถซื้อได้ก็เป็นองค์ประกอบที่ลองเข้าไปดูเพิ่มเติมดูเนาะนะครับอ่ะทีนี้สุดท้ายแล้วนะครับมันจะมีอีกหนึ่งส่วนนะครับที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงหรือว่าหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ดูก็คือเรื่องของการจ่ายดอกเบี้ยนะครับขอเปรียบเทียบ2ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับคือ รูปแบบของการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยนะครับโดยปกติมันก็จะมีแบบ3เดือนแบบ6เดือนนะครับซึ่งตรงนี้ถามว่าคุณจะเลือกยังไงนะครับโดยปกติการจ่ายดอกเบี้ยของเขาเนาะก็คือเขาจะโอนเงิน แยกออกมาให้เราเลยนะครับถ้าพูดถึงในมุมของการ invest หรือว่ามุมของการลงทุนเนี่ยคือการที่คุณเนี่ยได้ดอกเบี้ยที่มีความถี่สูงอย่างเช่น3เดือนแบบเนี้ยจะดีกว่า6เดือนนะครับถ้ามองในรูปแบบของการที่เฮ้ย3เดือนเสร็จปุ๊บเราได้ผลตอบแทนซึ่งผลตอบแทนตรงนี้เราเอาไปลงทุนต่อเราสามารถเอาไป reinvestment ได้แบบนี้นะครับผลตอบแทนภาพรวมทั้งหมดเนี่ยน่าจะดีกว่า6เดือนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทริคที่ลองเอาไปดูแล้วกันเนาะนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยผมมองว่าก็อาจจะต้องดูแบบว่า เป็นหุ้นกู้ตัวที่คุณสนใจแหละนะครับแล้วก็ที่สำคัญอยากเน้นย้ำก็คือตรงตามกรอบเป้าหมายระยะเวลาที่คุณอยากลงทุนนะครับโอเคทั้งหมดนี้ก็ลองเอาไปดูแล้วกันเนาะนะครับคิดว่ามันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับคือ ในการเก็บออมเงินนะครับเพราะว่าอันนี้มันมีฐานะให้เราเนี่ยเป็นเหมือนเจ้าหนี้ก็คือเราอาจจะไม่ได้มีในเรื่องของความผันผวนที่ราคาจะขึ้นราคาจะลงนะครับก็เลยคิดว่าเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่น่าสนใจที่อยากมาเล่าให้ทุกๆคนฟังนะครับแต่ทีนี้มันมีข้อเสียอยู่นิดนึงครับก็คือเวลาที่คุณซื้อหุ้นกู้เนี่ยนะครับหลายๆตัวเขาอาจจะ กำหนดขั้นต่ำนะครับว่าคุณจะต้องซื้อเนี่ย 100,000 บาท ในครั้งแรกนะครับคือซื้อ 100,000 บาทแล้วถ้าอยากเพิ่มแบบอยากเพิ่มอีกเนาะต้องเพิ่มทีละ 100,000 บาท 100,000 บาทไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าบางที่อาจจะให้น้อยหน่อยนะครับก็อาจจะเริ่มต้นที่1,000 บาทแล้วก็เพิ่มทีละ 1,000 บาทไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้อาจจะเป็นข้อเสียเป็นข้อจำกัดเนาะว่าเฮ้ยถ้าเราอยากลงทุนนะครับเราอาจจะติดเรื่องว่าเฮ้ยเขาไม่ให้ประชาชนทั่วไปซื้อนะครับหรือว่าอาจจะติดในเรื่องของตัวจำนวนเงินลงทุนตรงนี้แต่ผมคิดว่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ลองเอาไปทำกันดูแล้วกันนะครับ โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะก็หวังว่าน่าจะได้ไอเดียเนาะนะครับเขาอาจจะไม่ใช่สินทรัพย์ที่ดีที่สุดหรอกผมว่านะครับแต่ว่าก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์อีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถเอาไปประกอบกับเป้าหมายการเงินของคุณเนี่ยนะครับให้แผนการเงินของคุณเนี่ยดีขึ้นนะครับก็หวังว่าน่าจะได้ไอเดียลองเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมสำหรับคุณละกันนะครับโอเคก็ถ้าเห็นคลิปนี้ดีเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนหรือคนใกล้ชิดแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะเอาความรู้การเงินดีๆอะไรมาฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ